นี่คือรายการพาเพื่อนเยือนคณะ และตอนนี้เราอยู่กันที่คณะศึกษาศาสตร์
ครับและเชิญเพื่อนจากคณะเศรษฐศาสตร์จ้ามาเลยจ้า เคยเจอกันแล้ว
ใช่ครับ
เจอกันแล้วครับ เจอกันกันนี้แล้ว
งั้นแนะนำตัวกันอีกสักหนึ่งทีครับผม
ผมเฟิร์สครับอรรถพรคำเฮงครับผม
เบียร์นะครับ คณะศึกษาศาสตร์ปีสี่ครับ
ครับก่อนเบียร์ไปที่คณะเศรษฐศาสตร์มาครับผมเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากเลยครับ ตึกเขาใหญ่ แล้วก็มีหลายตึกครับ แล้วก็มีโซนให้ไปนั่งอ่านหนังสือทำกิจกรรมเยอะครับ
เฟิร์สคิดว่าเด็กศึกษาศาสตร์เป็นคนยังไง
มีภาวะความเป็นผู้นำแบบดูแบบดู feel เหมือนครูไงครับท่านครูคนนึงอย่างเงี้ยแบบมีความน่าเชื่อถือมีเป็นหลักการ
ไม่เป็นครับ <laughs> เล่นนะครับ คณะของเราก็ปลูกฝังมาแบบนั้นนะครับ แต่ว่าพยายามที่จะรับรู้แล้วก็เรียนรู้เนาะ แล้วก็พยายามนำเอามาปรับใช้ให้ตรงกับตัวเราได้มากที่สุดนะครับ
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมคณะศึกษาศาสตร์กันไปดูกันว่าจะเป็นยังไงไปครับ
โอเคครับ
ครับ เออเบียร์แล้วอย่างศึกษาเนี่ยมีหลักสูตรหรือว่ามี major อะไรบ้าง
ศึกษาศาสตร์ที่มช.ของเราเนี่ยเนาะ มี มีทั้งสายวิทย์สายศิลป์ สายวิทย์ก็มีอะไรบ้างอ่ะ มีครูคณิต ครูฟิสิกส์ เคมี ชีวะ แล้วก็มีอุตสาหกรรมศึกษา แล้วก็มีพละ แล้วก็สุขาศึกษา สายศิลป์ของเราก็มีทั้งภาษาไทย ครูอิงเนาะ ครูภาษาอังกฤษนะครับ ครูศิลปะ ครูสังคม ระดับประถมวัยการศึกษาพิเศษครับ แล้วก็มีระดับประถมศึกษานะครับ รวมกันเป็นทั้งหมด สิบสอง สาขาวิชาครับ หลังจากนี้นะครับ ปี หกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ ทางคณะของเราจะเปิดสาขาวิชาใหม่ ก็คือสาขาดนตรีศึกษาร่วมกับมหาวิทยาลัยพายัพ
อืม
ปโทกับปเอกนะครับ มีสาขาที่เกี่ยวข้องกับบริหารการศึกษา แล้วก็การสอนวิชาเอกด้านต่างๆ
แล้วนอกเหนือจากการเรียนการสอนแล้วเนี่ยทางศึกษาเนี่ยเขามีกิจกรรมเยอะไหม
อ่า อย่างศึกษาศาสตร์เนี่ย ถ้าเข้ามาเลยเนาะ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมรับขวัญน้องล่านะครับ ก็จะมีพิธีขันโตกที่จะต้องให้น้องเนี่ยได้มาทานขันโตกแบบอาหารเมืองอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็กิจกรรมก็ตามมาเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงค่ายสร้างครูที่เป็นค่ายเด็ดๆเลยของคณะของเรานะครับ ที่เด็กๆทั่วประเทศมักจะแข่งขันกันยื่นใบสมัครเข้ามานะครับ สำหรับ ห้า location วันนี้นะครับ ก็คัดเอามาจาก location เด็ดๆเลยนะครับ ที่คณะศึกษาศาสตร์ของเราได้ใช้ในการทำกิจกรรม รวมไปถึงพื้นที่ที่มีบุคลากร หรือว่านักศึกษาเข้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีที่ไหนบ้างครับ พาเพื่อนเที่ยว location ที่หนึ่งครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สแตนแดงครับเฟิร์สสแตนแดงเนี่ยครับ
ใช่
สงสัยไหมว่าเขาไว้ทำอะไร
เอาไว้ทำอะไรดูเขาซ้อมกีฬาปะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ครับใช้เล่นกีฬาได้ แต่ว่าตอนนี้เขาปรับเป็นที่จอดรถนะครับ เพราะว่าที่จอดรถมันไม่เพียงพอนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วปัจจุบันนี้ที่ใช้นะครับ ก็คือเอาไว้จัดกิจกรรมครับ เช่นในการเข้าห้องเชียร์หรือว่าร้องเพลงเชียร์นะครับ
อืม
ในตอนนี้จะมีชมรมเชียร์ก็ให้เด็กมาฝึกร้องเพลงนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยครับ ให้นักศึกษานะครับได้มานั่งสแตนแดง แล้วก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ในการร่วมกันร้องเพลงแล้วก็ฝึกซ้อมได้ และ location ที่สองครับเราอยู่กันที่โรงอาหารศึกษา ตรงนี้นะเฟิร์สมันคือโรงอาหารศึกษาเนาะสั้นๆเลยเนี่ยคนเขาชอบเรียกกันว่าอาคารกิจกรรม ซึ่งอาคารนี้มันสามารถเก็บโต๊ะเข้าไปแล้วก็ทำกิจกรรมบริเวณลานตรงนี้ได้ แล้วก็นอกจากนี้สโมสรนักศึกษาคณะของเราก็อยู่ข้างบนนี้ชั้นสองด้วย ร้านอาหารของโรงอาหารศึกษาของเราเนี่ยก็มีหลายร้านเนาะมีทั้งร้านข้าวแกงร้านข้าวแกงก็จะมีร้านเบอร์แปดเนี่ยก็คือร้านปะนางนะครับที่อาหารอร่อยมากแล้วก็ราคาถูกได้เยอะเนี่ยครับแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะมีร้านที่สี่ก๋วยเตี๋ยวชักธงดูดีนะครับแล้วก็ของหวานก็จะมีร้านนี้ครับร้านที่ห้านะครับแต่วันนี้ปิดไปแล้วเพราะว่าน่าจะขายดีนะครับมาคณะศึกษาศาสตร์อย่าลืมแวะมาทานอาหารแล้วก็ของหวานที่คณะของเราได้ครับ
เออ ‘เบียร์’ แต่จากที่ดูดูมาเนี่ยคือไม่ใช่แค่นักศึกษาใช่ไหมที่สามารถเข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามากินที่นี่ได้
คณะของเราเนี่ยเปิด open หมดเลยให้กับทุกๆคนเข้ามาทานได้เนาะมีทาง Grab Rider มารับอาหารไปก็มี location ที่สามครับลานหญ้ากลางอาคารสาม สำหรับลานหญ้าตรงนี้นะครับทางคณะของเราเนี่ยเปิดเอาไว้ใช้สำหรับทำกิจกรรมให้นักศึกษาแล้วก็รุ่นพี่ศิษย์เก่าเนี่ยได้มาทำกิจกรรมรับขวัญน้องล่าแล้วก็รับขวัญบัณฑิตก็คือรุ่นพี่ที่จบแล้วก็รับปริญญาเขาก็จะมาทำพิธีเกี่ยวกับอะไรแบบนี้สู่ขวัญบริเวณนี้เนาะแล้ว
ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นศึกษาสามารถมาถ่ายรูปเล่นที่นี่ได้ใช่ไหม
ใช่ได้ครับรวมถึงโซนต่างๆในคณะของเราครับที่ walk in เข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปเล่นได้แล้วก็ทำกิจกรรมได้หรือว่าจะมาเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับมีโต๊ะให้สำหรับเล่นแล้วก็อ่านหนังสือ พาเพื่อนเที่ยว location ที่สี่ห้องสมุดคณะศึกษาศาสตร์ครับ ตอนนี้นะเฟิร์สเราอยู่กันที่ห้องสมุดคณะศึกษาศาสตร์เนาะก็ห้องสมุดของคณะของเราเนี่ยจะมีหลายๆโซนด้วยกันแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีเป็นบริเวณโต๊ะเนาะให้สำหรับบริการนักศึกษาคณะของเราแล้วก็นักศึกษาทั้งมหาวิทยาลัยเนี่ยได้เข้ามาใช้บริการแล้วก็ทำงานรวมไปถึงมีโซนของห้องทำงานกลุ่มมีโซนนี่เป็นหนังสือก็จะมีหมวดเกี่ยวกับทุกๆสาขาวิชาที่เกี่ยวกับการสอนจะเปิดประมาณช่วงแปดโมงครึ่งยาวไปจนถึงสี่โมงครึ่งเนาะอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่เรามีสอบ midterm หรือ final เขาก็จะเปิดตอนเช้าถึงสองทุ่มเลยเนี่ยเปิดยาวเลยแล้วก็เปิดทุกวันด้วยก็ให้บริการกับนักศึกษาทุกๆคนได้มาอ่านหนังสือได้เต็มที่
วิธีการยืมเรายืมยังไงถ้าเป็นนักศึกษาที่ไม่ใช่คณะศึกษาเนี่ย
การที่เราจะยืมเราก็ต้องใช้บัตรนักศึกษาทั่วไปแหละให้เจ้าหน้าที่เขาเนาะสแกนแล้วก็สามารถยืมหนังสือไปได้เลยหนึ่งอาทิตย์
ก็ง่ายก็สะดวกสำหรับนักศึกษาทุกคนในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ใช่ใช่ พาเพื่อนเที่ยว location ที่ห้า Lab Micro Teaching Location นี้เนี่ยมีชื่อว่า Lab Micro Teaching เนาะหรือเรียกง่ายๆ คือเขาจะเรียกกันว่าห้องไมโคร ซึ่งห้องนี้มีชื่อภาษาไทยว่าห้องปฏิบัติการสอนแบบจุลภาค มีวิชาหนึ่งเนาะที่เราจะฝึกนะครับการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ทักษะการเรียนรู้แบบต่างๆ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ทักษะ ทักษะการสร้างความคุ้นเคย ทักษะที่ สอง ก็คือทักษะการเร้าความสนใจ ทักษะที่ สาม ก็คือทักษะการอภิปราย ทักษะที่ สี่ ก็คือทักษะการสรุป แล้วก็ทักษะสุดท้ายก็คือทักษะการบูรณาการ ซึ่งเราก็จะมาอัดคลิปสัปดาห์ละ หนึ่ง คลิป สังเกตบริเวณรอบๆห้องใช่ไหม จะเห็นว่ามีสื่อหลายอย่างเนาะ มีทั้งโปรเจคเตอร์ มีทั้งไวท์บอร์ด หน้าจอ แอล อี ดี สำหรับ touch screen ได้ แล้วก็มีกระดานแล้วก็จะให้นักศึกษาคนอื่นๆเนี่ยมาเป็นนักเรียนบทบาทสมมุติ แล้วก็คนที่ไปเป็นครูนะครับก็จะเข้าไปยืนสอนตรงหน้าห้องแทนอะไรแบบนี้แล้วก็จะทดลองสอนแบบจริงๆเลยเปิดประตูเข้ามาปุ๊บจับเวลา ซึ่งแต่ละทักษะก็จะมีนาฬิกาจับเวลาอยู่บริเวณหน้าคอมพิวเตอร์ครับตอนนี้เราอยู่กันในช่วงพาเพื่อนทำครับ และในวันนี้นะครับเราจะให้เฟิร์สนะครับได้ลองเป็นครู หนึ่ง วัน ซึ่งผมนะครับได้นำเอาอุปกรณ์ หนึ่ง อย่างครับให้เฟิร์สไปนะครับแล้วก็ให้ไปออกแบบการสอนนะครับภายใน ห้า นาทีครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเฟิร์สจะออกแบบกิจกรรมการสอนได้น่าสนใจขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคน ทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าในมือครูถืออะไรมา
อะอะไรไม่รู้ครับมันเป็นแท่งยาวๆครับ
ที่ตักข้าวเวลาเราหุงข้าวเสร็จ
เฮ้ยน่าน่าจะได้นะครับ
ไม่ใช
อ๋อ่ ไม่ใช่เหรอครับ
อ่า อันนี้ที่นักเรียนเห็นนะครับ สิ่งเดียวกับบนกระดานเลยมันคือพัดเนาะ ประโยชน์ของพัดคืออะไร
เอามาตีกับหน้าแบบนี้ไหมครับเอามาวีวีให้มันเกิดลมเย็นๆแบบนี้ครับ
อ่า ใช่ถูกต้อง ประโยชน์ของมันก็คือทำให้เราแบบเย็นชื่นใจมากขึ้น โดยวิธีการใช้งานก็คือถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันไม่เย็นใช่ไหม ดังนั้นเราต้องแบบกางมันมาก่อนอย่างนี้ แล้วก็พัดไป อ่า อย่างพัดเนี่ยภาษาเหนือเขาเรียกว่าอะไร
วีแล้วครับ
อ่า ใช่ถูกต้อง วี หน้าที่ของ วี ก็เหมือนกันเลยที่เขาเอาไว้สางผม
อันนั้นมันหวีหรือเปล่าครับ
ใช่ถูกต้องนั้นมัน วี ครับนักเรียน โอเค แล้วส่วนวิธีการเก็บรักษาเนี่ยนักเรียนคือเราจะเก็บรักษาไว้ให้อยู่นอกเหนือบริเวณความชื้นเนาะเพราะมันจะทำให้ตัวใบพัดเนี่ยมันเกิดความชื้นแล้วเกิดการขาดได้หรือว่าเกิดการย่นได้ ดังนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงจากสัมผัสกับผิวน้ำแล้วก็เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง ตอนนี้ก็หมดเวลาที่อาจารย์ต้องไปสอนห้องต่อไปแล้วนะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเฟิร์สเป็นครูหนึ่งวัน
ตื่นเต้นมากเลยครับ ผมว่าการเป็นครูมันไม่ได้ง่ายเลยเหมือนที่คิดไงครับว่าไหนจะเรื่องความรู้ที่เราต้องแน่น การใช้คำพูดแล้วก็การสอนที่ทำยังไงก็ได้ให้นักเรียนสนใจแล้วออกมาดีผมว่าการเรียนศึกษานี้ไม่ได้ง่ายเหมือนที่แบบว่าเออจบไปแล้วเป็นครู เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการได้ลองสอนนักเรียนจริงๆดู เพราะว่าห้องมันแบบให้บรรยากาศมาแบบนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราสอนจริงๆ
ครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วสนใจที่จะเข้าศึกษาในคณะศึกษาศาสตร์มช.ของพี่นะครับก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ครับที่เพจของสโมสรนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วก็ติดตามเพจของคณะศึกษาศาสตร์มช.รวมถึง Instagram นะครับสโมสรนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ก็มีการอัปเดตข่าวสารนะครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์เรื่องการเรียนต่อศึกษาต่อทางในรอบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับน้องๆก็สามารถ เข้าไปติดตามได้ตลอดทั้งปีเลยครับ พาเพื่อนเยือนคณะ อี พี หน้าเราจะไปกันที่คณะไหน
ใครเจอใครรอติดตามและรับชมได้ในตอนต่อไปได้เลยฮะผม
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย